สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SR Motor ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ที่นี่เราจะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารรถใหม่รีวิวรถเด่นรถดังและวิเคราะห์ความคุ้มค่าก่อนตัดสินใจซื้อแบบละเอียดเข้าใจง่ายถ้าพร้อมแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถออโตเมติกสายแฟชั่นยอดนิยมตลอดกาลกับ สองพันยี่สิบหก Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยซึ่งบอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นทั้งดีไซน์ฟีเจอร์และความคุ้มค่าที่ถูกอัปเกรดให้ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองยุคใหม่มากขึ้น Yamaha Fino เป็นชื่อที่อยู่คู่ตลาดรถสกูตเตอร์คลาสเล็กในประเทศไทยมาอย่างยาวนานด้วยภาพลักษณ์ของรถที่มีความคลาสสิกผสมความน่ารักทันสมัยขี่ง่ายประหยัดน้ำมันและเหมาะกับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานและผู้ที่ต้องการรถใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นหลัก และสำหรับ Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของ Yamaha ที่นำเอาความคลาสสิกดั้งเดิมมาปรับให้เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่มากขึ้นตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงขุมพลังและระบบความปลอดภัย รูปลักษณ์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นสกูตเตอร์สไตล์เรโทรที่หลายคนหลงรักแต่มีการปรับเส้นสายให้ดูโค้งมนมากขึ้นไฟหน้าออกแบบใหม่ให้ดูหรูและพรีเมียมขึ้นพร้อมไฟส่องสว่างแบบเลดที่ให้ความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืนไฟเลี้ยวถูกออกแบบให้กลมกลืนกับตัวรถมากขึ้นไฟท้ายทรงกลมสไตล์คลาสสิกแต่เพิ่มความทันสมัยด้วยหลอดเลดเช่นกันทำให้ภาพรวมของตัวรถดูทั้งน่ารักและมีความพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ชุดเรือนไมล์เป็นแบบผสมระหว่างอนาล็อกและดิจิทัลที่อ่านง่ายแสดงผลครบทั้งความเร็วระดับน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองและไฟเตือนต่างๆซึ่งเหมาะกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ตัวถังมีการเลือกใช้สีใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่เน้นโทนพาสเทลหรูหราและสีเมทัลลิกที่ดูสปอร์ตขึ้นเพื่อตอบโจทย์ทั้งสายหวานและสายเท่เบาะนั่งถูกปรับวัสดุให้มีความนุ่มขึ้นนั่งสบายมากขึ้นแม้ต้องขี่เป็นเวลานานความสูงเบาะกำลังดีทำให้ผู้ขี่รูปร่างเล็กสามารถวางเท้าได้มั่นคง ใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของที่สามารถใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบหรือของใช้ส่วนตัวได้อย่างเพียงพอพร้อมช่องเก็บของด้านหน้าที่เพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบสูบเดียว สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมระบบหัวฉีดอัจฉริยะที่ช่วยให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพมากขึ้นให้ทั้งความแรงที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและความประหยัดน้ำมันที่ขึ้นชื่อของ Yamaha การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีออกตัวนุ่มนวลขี่ง่ายเหมาะกับการจราจรที่หนาแน่นในเมืองใหญ่เสียงเครื่องยนต์เงียบและสั่นสะเทือนน้อยช่วยเพิ่มความสบายในการขับขี่ ระบบเกียร์เป็นแบบออโตเมติก ซี วี ที ที่ให้ความต่อเนื่องในการเร่งความเร็วไม่กระตุกเหมาะกับทั้งมือใหม่และผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คอัพเทเลสโคปิกด้านหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยวที่ปรับเซตมาให้รองรับถนนเมืองไทยได้ดีทั้งถนนเรียบและถนนขรุขระช่วยให้การขับขี่มีความมั่นคงมากขึ้น ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกพร้อมระบบ ยู บี เอส หรือ Unified Braking System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและล้อหลังเพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถโดยเฉพาะผู้ขี่มือใหม่ ในด้านเทคโนโลยีและฟีเจอร์ สองพันยี่สิบหก Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกเพิ่มความทันสมัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบกุญแจอัจฉริยะ Smart Key ที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกขึ้นไม่ต้องเสียบกุญแจแบบเดิมมีฟังก์ชันค้นหาตำแหน่งรถและป้องกันการโจรกรรม ช่องชาร์จไฟสำหรับสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ที่ต้องใช้งานมือถือระหว่างเดินทาง ระบบประหยัดน้ำมัน Stop and Start System ที่ช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่งและสตาร์ทใหม่ทันทีเมื่อบิดคันเร่งช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและลดมลพิษ ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่หาได้ยากในรถสกูตเตอร์คลาสนี้สำหรับการขับขี่ในชีวิตจริง Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่เป็นมิตรกับผู้ขี่มากการควบคุมง่ายน้ำหนักรถไม่มากทำให้เลี้ยวกลับรถหรือขี่ในซอยแคบๆได้อย่างคล่องตัวเหมาะกับการใช้งานในเมืองการเดินทางไปทำงานไปเรียนหรือขี่ชิลๆในวันหยุดก็ทำได้ดีด้วยอัตราสิ้นเปลืองที่คาดว่าจะอยู่ในระดับมากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรทำให้ค่าใช้จ่ายในการใช้งานระยะยาวค่อนข้างต่ำซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ฟีโน่ได้รับความนิยมมาโดยตลอดในเรื่องราคาจำหน่ายในประเทศไทยของ สองพันยี่สิบหก Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คาดว่าจะเปิดตัวด้วยราคาประมาณ สี่หมื่นหกพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือกซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายและคุ้มค่าเมื่อเทียบกับดีไซน์ฟีเจอร์และชื่อเสียงของแบรนด์ Yamaha เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถออโตเมติกคันแรกหรือรถใช้งานประจำวัน ที่ได้ทั้งความสวยงามความทนทานและความประหยัดในคันเดียว สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือการต่อยอดความสำเร็จของสกูตเตอร์สายคลาสสิกที่ยังคงเอกลักษณ์เดิมเอาไว้แต่เติมความทันสมัยให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากขึ้นทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและการใช้งานจริง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถน่ารักมีสไตล์ขี่ง่ายดูแลง่าย และประหยัดน้ำมัน Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยสำหรับวันนี้ช่อง SR Motor ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆในอนาคตแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี